สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมจับคู่ภาพเหมือนตาหูจมูกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
น้องๆ ครับ ให้น้องๆ สังเกตภาพของพี่มะตูม แล้วช่วยพี่ช้างเลือกภาพจากด้านล่าง ให้ถูกต้องครับ เก่งมากครับ
เก่งมากค่ะ
น้องๆ ครับ ให้น้องๆ สังเกตภาพของพี่มะตูม แล้วช่วยพี่ช้างเลือกภาพจากด้านล่าง ให้เหมือนกับพี่มะตูมให้ถูกต้องด้วยนะครับ
เท่าไหร่คะ
ถูกต้องครับ เก่งมากครับ น้องๆ ครับ ให้น้องๆ สังเกตภาพของพี่มะตูม แล้วช่วยพี่ช้างเลือกภาพจากด้านล่าง ให้เหมือนกับพี่มะตูมให้ถูกต้องด้วยนะครับ
รูปที่สามนักเรียนว่าเป็นรูปที่เท่าไหร่คะ
ถูกต้องครับ เก่งมากครับ น้องๆ ครับ ให้น้องๆ สังเกตภาพของพี่มะตูม แล้วช่วยพี่ช้างเลือกภาพจากด้านล่าง ให้เหมือนกับพี่มะตูมให้ถูกต้องด้วยนะครับ ถูกต้องครับ เก่งมากครับ น้องๆ ครับ ให้น้องๆ สังเกตภาพของพี่มะตูม แล้วช่วยพี่ช้างเลือกภาพจากด้านล่าง ให้เหมือนกับพี่ถูกต้องครับ เก่งมากครับ น้องๆ เก่งมากๆ ครับ ช่วยพี่ช้างเก็บรางวัลได้ทั้งหมดแล้ว เราไปนับพร้อมกันนะครับ
นะคะสำหรับวันนี้เก่ง
หนึ่ง สอง